สวัสดีครับไวพจน์ ชาแนล มากรีดยางวังซ้งสวนหลานสาว เปิดไว้แล้วมากรีดมีดแรกครับ มันจะเป็นยังไง ดูกันยางจะไหลบ่เปิดหนาไว้แล้ว มาดูกันดูกันไหลอยู่หาอืดอืดเนืดอย่างเนืดอย่างอืดว่าอยากคล่องไปเลยครับ สวนก็พ่นยาในเดือนนึงนี่แหละหนาต่ำสลับหนาสูงเปิดด้วยเริ่มบนท่านได้มากรีดอืดปุดปัดปุดปัดออกอย่างคนไหลอืดจนอย่างคนอืดท่อน้ำยางท่านได้เปิดคักเลยที่เห็นโอบเปิดไว้นะโอ้ยังบ่จักทางอยู่นะใหม่ๆนี่ อืดยางยังอืดอยู่ ยางมันทัดลงอยู่ครับเอ้ยพี่น้อง เบิ่ง นี่อืดเอื้อยเอื้อยเอื้อย เอาฝากช่องนะพี่น้อง ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีครับ ขอบคุณครับ